ดียายไรครับสวัสดีครับผม
กูบ่มาคือสิบ่ถ่ายเนาะ
โอ้ไปใส่ไปใส่
พู้นป๊าด พู้นไปเบิ่ง
ไปท่วงฟ้าท่วงหยังให้คนเห็นเด้อ
บ่ไปไปท้วงหยังว่าฝนสิตกสิว่า
เดี๋ยว
ป๊าด
ไอ้เอ้ยไปตื่นเต้นเด้อนี่เพิ่นสิเอารูปข่อยไว้ใส่ใส่ซะเด้ข่อยคิดยาก
หรอ สิสมอั่นเวทีเพิ่นบ่ล่ะ
แล้ว
ป๊าด
โอ้ยเบิ่งดูบอสโจกับเฮียหน่อยเครียดมากเลยตอนนี้
ไม่จอตั้งมองนี้บ่
เนี่ย
หันหน้าไปนี่บ่
เนี่ยโอ้ยจักสิเฮ็ดอันใดเป็นจั่งใดเด้อเดี๋ยวนี้เคร่งเครียดคักแล้วเดี๋ยวนี้คิดยากแล้วเดี๋ยวนี้
เป็นหยัง
คิดยากอะมึงไปเบิ่งจอน่ะ
เอ้า รูปฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์จะเอาไว้ตรงไหนนี่มันมัน
โอ
คิดยากเลยเดี๋ยวนี้
้ย
เจ้าวางใด
พอหาเด็กด่าเขาตังค์อะไรพอ
เนี่ยยืมเพิ่นก่อนเลยเฮาเนี่ย เปิดตัวเลยผมเลี้ยง
ตังค์ใคร
กูบ่มามึงคือบ่
อย่าจมหลาไทยมันไงมันเหมือนไทยก็ว่ากินได้
อัน อัน
มันยันไทยก็บอกข่อยไปนอนแม่
มาถ่ายแม่มึงหน้ากูพู้นเวที
กูก็ได้เจ้าตัวมันนี่ชีวิตติดกันชัย
เออ
ติดแม่มึงกูบ่นอนตายอยู่รถ
มันอยากผมมาไทยก็ได้ข่อย
อันรถรถตำอีนี่แหละนะ
บ้ากล้องเพิ่นแม่อ้ายเขาคือบ่ซื้อจั่งซี้จั่งเบาวะ
กันเร็ว
นี่แหมนี่แหม
ลากโหลดพอแล้ว
กล้องโกโลนั่น
เอาคือเบาแท้สู
นี่กล้องโกโลนี่
ใช้กล่อง
นี่เด้กล้อง
ไหน
เอาจั่งคือสิเป็นจั่งซี้
กล้องเด้นี่กล้องอันอิหยังนั่น
เอา
เอากล่องอีหลีติมันคือ
นี่เห็นบ่ นี่แม่นี่แม่นี่แม่นี่กล้องเห็นบ่นี่
เอา
พอเดี๋ยวจะมาหาตั๋วเด้อ
ไหน
อีหลีห่วย
ของไผนี่คือดีแท้
ไหนกล่อง กล่อง
กล้องอิหยังเพิ่นนั่น
กล่องอยู่นี่นี่เด้นี่กล่องนี่
สวัสดีครับผมอ้าวสวัสดี
สวัสดีครับ
นี่กล่อง
สวัสดี
โอ้สวัสดีครับพี่
กล้องอิหยังคือเป็นจั่งซี้
นี่เด้กล่องนี่
โอ้ยเนาะจะแม่นบ่รู้เรื่อง
เออ
ครับผม
หน่อยแห้งคือลูกอมนี่ล่ะ
เออ มันก็น้อยโพดบ่เห็นหุ่งเลย
เอ้ามันห่วยเจ้าลองกดเบิ่งไปหยังของเพิ่นนั่น
บ่บ่บ่
ป๊าดโถ
ด่าคนแบบพี่น้องบอกเขาไปนอนแล้ว
อุ้ยพี่น้องครับ
อัน เขาโทรเพิ่นไป โทรไปไปเขาโอนแล้ว
พอแล้ว
บ้านฮักน้อง
บ่
โอนแล้ว
จักหมื่น
อุ๋งอิ๋ง
ห้าร้อย
คาถาอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งครับผมเนี่ยร่ำรวยร่ำรวยครับ พี่น้อง บริการห้องน้ำนะครับ นี่ครับห้องน้ำนะครับ พี่น้องนี่ครับ
นี่ตี
ถ้าถ้าอยากกินข้าวก็เชิญเลย
บ่
ห้องน้ำเลยบ่ไอ้
นี่ห้องน้ำนี่
นี่บ่
นี่แหละครับห้องน้ำ
โอ้ยห้องน้ำนี่บ่
ครับผม
ห้องน้ำมาเถ่าแท้
ถ้าพี่อยากได้เข้าพี่น้องอยากเข้าห้องน้ำมาเข้าตรงนี้เลย
มองนี้เลยค่ะพี่น้องห้องน้ำ
เฒ่าก็บ่ได้ผิดแม่เพิ่นเดะล่ะ
ห้องน้ำสีแหล่ๆนี่นะห้องน้ำนะ
เออเดี๋ยวละ
แลคือหน้ามึงหั้นล่ะป๊อปแป๊บไปซื้อหมาอีกแล้ว
โอ้
17,000
โอ้เลี้ยงเนาะ
อีหมาติล่ะ
เอา ฟังเอาเด้อเอื้อยเจ้า
ป๊าด 17,000พู้นน่ะ พี่น้องครับ ตอนนี้เรา
เดี๋ยวมาเอาคืนโหลดเด้อ
เอาอ้ายผมผมว่าเอาขึ้นเบิดแล้วที่แรกมั้ยพี่ อยู่ตารางบักหลายแหม
ยังแล้วเนาะ
เอาขึ้นบ่เบิดติ
ขึ้นขาลำโพงขึ้น
ฮอตดีสิไปยืนหมองใดสันเด
โอ้โฮสิยืนไสเนาะเฒ่า
เขาเจ้า
อือ
กะด้อ
เอ้า
หันแล้ว
คือว่าจั่งซั้น
วงนี้เราเฒ่าสุด วงนี้ก็โตเฒ่าสุด
อือ
คือว่าจั่งซั้น
เขาสุดตัว
เตรียมตัวเลย
โอ้
เตรียมตัวเมือเลย
มีคนเฒ่ากว่าเราอยู่
ไส
ข้อยคิดยากเดะเนี่ย เขาเจ้าสิเอารูปข้อยไว้ไสบ่หม้องชื่อกลางนี่บ่
เขาบ่ได้เอาไว้ เขาบ่ได้ใส่
คานไฟหม้องกลางนี่บ่รึจั่งใดซั้นเดะ
นี่บ่
แม่น
สิได้ไปนำเขาซั่นบ่บุ
อุ้ย เออนั่นแหละ
อายุหลายโพด
บ่แม่นไอ้คอกไอ้แคกหน้าแลหน้าดำคือพญากันชัยเด้ไอ้
มึงหั้นสิรอดบ่สิได้ร้องปิดวงนำเขาบ่ล่ะ นอนว่าซั้นนอนว่าซั้น
เอ้า
กินยาไปนี่
โชว์ใหม่ข้อยครูปอส่งไปมื้อเช้าข้อยตกใจเจ้าไปเฮ็ดคอนเทนต์ได้เลยนี่
กินแล้ว
อิหยังเกาะ
โชว์ใหม่ส่งไปตั้งแต่แต่เช้าๆตั้งแต่6โมงติ๊งเข้าไปเปิดขึ้นอันปุ้ยครูปอเจ้าคือเฮ็ดให้ข้อยคักคักแน่ข้อยอยากอายคนเดะ
โชว์หยังล่ะ
เฮ็ดโชว์หยัง
เขาสิบ่ว่าให้ข้อยติ
โชว์หยัง
มันสิบ่เกินหน้าเกินตาเขาเจ้าคนหมู่โพด
เออนั่นแหล้วเกินหน้าเกินตาจั่งใดเนาะ
ฮอตอยู่นี่จอมลวงโลกอย่าไปเชื่อ
โอ๊ย อีกแล้ว อยากเปิดให้เบิ่งเดะเนาะ
เออบ่บ่บ่
เปิดยัง
เปิด อั่น
อ้าว
แชตครูปอ
การ รถการใช้มาแล้วพู้น
ไป
อืม
อืมนี่บ่รถกันชัย
โอ้ สธ.จันทร์
บ่ สวัสดีครับผม
สธ.
ฝากพี่น้องสุขุมทุกคนครับฝากติดตามเพจสาวน้อย
จันทร์
เนี่ย
เพจกำแพงนะครับ
เบิ่งคุ้งสวดว่าซั่นบ่ใช่กันชัยเลย
ข้อยเห็น นี่แหละ
เราอิ่ม
นำหน้า
นี่แหละเขาเอิ้น
เราอิ่ม
เขา เขา เขาละที่นี่แล้ว เขาเลิกแล้วกับการใส่ชุดเพชร
เออ
เขามีแต่สิลุยพู้น
พู้นน่ะ อย่าว่าเถาะ
หนูจะได้สลับสมัครกัน
ปีหน้านั่น อู้ยข้อยเมื่อยนำเจ้าอีหลีเจ้าสิแล่นวงนั้นวงนี้วงนั้นวงนี้ป๊าดโถพี่น้องครับปี
อิหยัง
บ่แม่นว่ามื้อนี้ไปนั่นมื้อนี้เขาก็ไปเป็นล็อตเป็นล็อต
หน้านี่ สามสี่มื้อ
แม่นบ่แม่นว่ามื้อนี้อยู่นี่หั้นเวิร์กก็ทุกข์ตายซั้นบ่เนาะค่าน้ำมัน
ครับผม
อยู่นี่จักห้ามื้อไปหม้องนั้นสองมื้อ
เออ เออ
เขาก็มีลิมิตของเขาอยู่
นี
สวัส่ดีครับ
โอ้ยพยากันชัย
โอ้ย เพิ่นบ่ได้ไหว้เจ้า เพิ่นบ่ได้ไหว้เจ้า เขาเจ้าไหว้กันเอง โอ้ยเนาะ เนี่ย พี่น้องเราเป็นไดครับ
จางจะจางจะอยู่พี่น้องเลย
ไปได้พี่น้องแบบเต็มๆ อันนี้แบบเต็มๆนะครับผมเต็ม
เต็ม
ยังไม่เต็ม
ๆ ยังไม่หมดแม่นบ่ยังบ่เบิดเนาะยังมีอีกหลาย
อันนี้ อันนี้เพิ่นกางไว้ที่สุดแล้วแม่นบ่นี่
อ่าเวทีขนาดของเวทีส่ำนี้
ซ้ำนี่
อืม
เหลือตู้ลำโพงอีก
แล้วก็เหลือรถลำโพง
รถลำโพงอีกสองฝั่งแล้วก็เอาฉากขึ้น
อ๋อ นี่บ่ฉากเพิ่นนั่น
แม่น
ที่เหลืออีกเพิ่นได้มีกลมๆนำอะ
ปีนี้มาอยู่น้ำบ่
แล้วครับ
ปีนี้มาซอยบ่
นี่แหล้วครับ
นี่แล้วพระเอกน่ะ
นี่แหล้วครับ ว้ายบ่แม่นดิ
พ่อพญา
พ่อครัว
อ๋อติ
บอกทั่ว
โอ้ย
นี่แหละผู้สิก้อยกุ้งสู่กินซุมื้อซุมื้อใส่บักกอก
นะครับพี่หนุ่มติดตามมาโดนแล้วเด้
เออก้อยกุ้งใส่บักกอก
แม่นบ่ครับ
ติดตามหนูมาตลอด
โอ้ยขอบคุณมาก
นะครับ
ๆ ครับ
เอ่อพอหนุ่มกับมีลูกไส้เป็นศิลปินอีกท่านหนึ่งคือน้องแทนคุณ
น้องแทนคุณ
แทนคุณเสร็จมาผลงานเพลงคอยน้องที่คำชะโนดที่จะมาขึ้นนี้คือกัน
อ๋อนั่นดิดีกันตั่ว
นะครับพี่น้องฝากติดตามด้วยนะครับพี่น้อง
พี่น้องครับ น้องแทนคุณนะครับ
น้องแทนคุณเศรษมาครับ
ก็ ก็สิมาประจำอยู่ลำเพลินโชว์เราคือกันบ่ครับแจ๋ว
แมนครับผม ครับผมได้รับการบริหารจากอ่าบอสโจและกับเฮียหน่อย
เฮียหน่อยนั่น
นะครับไปเป็นผู้ประสานแล้ว ฝากพี่น้องติดตามด้วยเด้อ
แส แสดงว่า
ฝากพ่อนุ่มน้ำแน่พ่อนุ่มเป็นพอของแทนคุณดีบ่ดีอาจจะได้เป็น
พ่อพ่อหนุ่มมานำบ่ครับ
เอ่อมาตัวเนาะ
นั่น
เอิ้นบ่เอิ้นกันมาว่าแต่ได้ยินเสียงเคียงรุ่นนี่ว่าเป็นหยัง
อือ นี่
นะครับ พี่น้อง
แจ๋ว
รุ่นดึกดำบรรพ์รุ่นตั้งแต่อ่าเฮ็ดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาใหม่ๆคุณประสงค์การนาวงศานะครับ
พู้นน่ะ ป๊า ดตอีพ่อสงกรานต์พู้นน่ะ
รุ่นบุกเบิก
พู้นน่ะ
บุกเบิก
อืมนะครับ บุกเบิก
เนี่ย
เอาโจยังอ่าเกิดพศ2526 นะครับพอหนุ่มมาอยู่พี่แล้ว
พู้นน่ะ พู้นน่ะ
นะครับเฮ็ดหมอลำเฒ่าแล้วพี่น้องเฒ่าแล้ว แต่ก็
โอ้โฮบ่ทันเฒ่าดอกครับ
พยายามเสียตัวบ่ให้มันเฒ่า รุ่น
เฮ็ดจั่งใดล่ะพ่อ
รุ่นเดียวกันครับ พี่พี่อาการชัย
โอ้
อ๋
นะครับ
รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกัน
อบ่ทันเฒ่าดอกครับบ่ทันเฒ่าดอก
รุ่นเดียวกันนะครับ
อืมข้อยยังกันใช้หัวงอกแล้วซั่น
เออ รุ่นนี้ก็โอ้ยอย่าบอกเรื่องหัวงอกแล้วลูกสาว
รุ่นนั้นน่ะพ่อขาโค้งเข่าโค้งเข่าแล้ว
หลาผู้งามเนาะลูกอยู่บ้านใดอำเภอใดจังหวัดใด
บุรีรัมย์จ้ะ
บุรีรัมย์พ่อเว้าบ่เป็นเพิ่งหัดเว้าใหม่ๆนะครับพี่น้อง
อืม
น้องฮอดดี้ทวีศักดิ์นะครับ
เนี่ย
เป็นคนที่ร้องเพลงม่วนเสียงดีนะครับ
อืม
พี่น้องพ่อหนุ่มติดตามมาตลอด
เป็น บู๊ ขอบคุณหลาย ๆครับ
พี่น้อง
เนี่ย
นะครับผมคณะผู้บริหาร
ได้การเลยปีนี้
จะได้ FC แล้วอ้ายได้ FC แล้ว
เราไปนำกันเดะสิได้ถ่ายคลิปเลานั่นล่ะ
คณะผู้บริหารหลายคน นะครับ พี่น้องนะครับ ฝากไว้ในเด้อพี่น้องเด้อครับ
ครับผม
เมื่อวันที่ 29 นะครับมิถุนายน 2500 นะครับ 67 อย่าลืมมาเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับบ่ว่าสิเป็นสาวน้อย
นี่ ลำเพลินโชว์
อ่ารำเพลินโชว์วงวงที่ 2 พี่น้อง
นั่น
นะครับ โดยการบริหารของเฮียหน่อย แล้วก็บอสโจนะครับพี่น้อง
บอสโจนั่น
และทีมงานคณะผู้บริหารอีกหลายคนหลายท่านนะครับ
อู้หลายคน
พร้อมทั้งพอหนุ่มนำนะครับเออเพิ่นบ่ทันได้อนุมัติได้ว่าเสียเขามามาวง
นี่
แต่ข่อยเว้าไว้แล้วข่อยย้านเพิ่นบ่เอาข่อย
เอ้า บอกไว้แล้วต้องรับแล้วนะ
นะ รับเลยล่ะครับคัน
เออ
ต้องรับ
สิปานนี้
รับแล้ว
แล้วล่ะ
อุ๊ย
ครับพี่น้อง เอาเว้าไว้ก่อนเลยพี่น้องเอิ้นบ่เอิ้นข่อยก็สิมาว่าแต่ได้ยินเสียงเคียงแม่นบ่ฮอดนี่
แม่น ถูกต้องครับผมศิลปินจั่งซี้ล่ะ
นะครับ นี่เราคนมักม่วนอีสานอีสานขนานแท้พี่น้องเสียงร้องเสียงลำอย่าเสียลืมนะครับ
แม่นครับ
พี่น้อง
มา
เอาฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณพ่อหนุ่มนะครับผม โอ้ พี่น้องเราสิได้พ้อกันเทิงพ่อเทิงลูกบัดนี้ แจ๋วเลย
มาเบิดทีม
ครบทีมเลยเนาะครับเนาะ เอ้า พี่น้องเราบัดนี้
อันอันไอ้ฟิล์มฟิล์มอยู่วงใดฟิล์มวงหนึ่งวงสอง
นี่ล่ะนี่ล่ะ อยู่นี่ล่ะ นำกันนี่ล่ะสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่ล่ะ
เอาติ
เพิ่นเพิ่นให้อยู่ไสก็อยู่
เอาติ อันฟิล์มฟิล์มคือบ่อยู่วงแรกกับเอื้อยก่อน
ครับ เฮ็ดหยังวงแรก
โอ้ยคิดฮอดตายแล้วบัดนี้
โอ้ยเนาะ
บ่มีผู้แซวผู้บ่าวให้แนมแล้วข้อยบัดนี้
เบิดเท่านั้นตั่วป๊าด
เบิดกำลังใจซั่นแหละสิย้ายไปวงสองซั่นแล้วบัดนี้
มันอลังการคักแท้พี่น้องพู้นน่ะมึงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ตั้งโจโก้
สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็บ่ยอมแพ้เด้นี่เลิศแรง
ว้ายบ่ล่ะเนาะ เนี่ยครับ
โอ้
ฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์ก็จะได้มายืนตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้
เจ้าเจ้าสิยืนอยู่นี่เลยติอ้าย
จากตรงนี้แล้วก็มายืนตรงนี้ แล้วก็จะกลับขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็กลับมาตรงนี้
เจ้าได้ขึ้นสองหันเลยบ่
ห้วยทวงหันตั่วเนาะ
อุ้ยมามักโลภแท้
อ่านขาดเพียงแล้วเนาะบอสโจว่างว่างนี่คุณโจ
อุ้ย ว่าจั่งใด
ตอนแรกก็ไปอยู่วงนี้
เออ
วันไหนที่งานวงนี้ไม่มีก็กลับขึ้นมาวงนี้
โอ้ได้ขึ้น
ถ้าวันไหนที่มีงานวงนี้
เออ
ไม่มีวงนี้ก็มาวงนี้
เออ
ในการ
อ้ายข้อยคืออยากขึ้นสองสามวงคือเจ้าแท้
บ่ บ่ได้ บ่ได้
ข้อยข้อยคืออยากมักโลภ
ยายไลก็ไปสองเดะ
ข้อยคืออยากมักโลภแท้ซั้นเดะ
เห็นบ่ยายไลเลาไปสองเดะเลาตัวหน้าตัวหลัง
เออ เอาติ อืมถ้าพ่อขาโค้งต้นหลายขาหักซั้นแหล้วขาน้อยๆนั่นแหล้ว
อืม ป๋อมแป๋มก็สองคือกันเดะ
สองคือกัน
นั่นแหล้ว มีแต่ตัวผู้เดียว
อุ้ยมีแต่คนขึ้น
โอ๊ย ไอ้หยังวะ
อุ้ยข้อยก็สิสองคือกันแหล้วข้อยสิไป
เออแม่นบ่
ขึ้นร้านนี้ปึ๊บร้านนี้บ่มีงานแม่นบ่
เออ
ขอไปคอนวอย
ตวนไปพู้น
คอนวอยเด้ร้านพู้นข้อยสิไปคอนวอย
บู๊ยได้การตั่วเรา
อุ้ยบ่ว่าแล้วข้อยยกกล้ามไว้แล้ว เตรียมไว้เลยกล้ามข้อยนี่
พี่น้องครับ เนี่ยครับความอลังการ
แต่ว่ามื้อใดวงนี้บ่มีงานซั้นเดะมื้อใดมันมีงานเต็มตลอด
มันมีอยู่ติบ่มีงานวงนี้
นั่นแหล้ว
คือวงนั้นมันสามารถไม่มีงานก็ได้ เพราะว่ามันเป็นวงใหม่
เออ แต่วงนี้ติงานอึดเลยนี่
แม่นคันสมมุติว่า
งานเต็มเลย
วันว่างวงนั้นปุ๊บอ้ายก็สิโดดมาพี้ปั๊บ
เออ
แม่นบ่เพราะฉะนั้นบ่ต้องย้านเหงา
เออ
ผู้ใดว่าโอ๊ย
ระวังเด้ออ้าย
ฮะ
ขาสิโค้งโดดไหล
ฮะ
ระวังเด้อขาสิโค้งโดดไหล
บ่บ่โดดย่างเอาสิย่างเอามันจั่งบ่ขาโขง
เอาติอืมเห็นบ่นั่นโค้งละขาหนึ่งนั่น
ใกล้ ใกล้แล้วเดี๋ยวนี้ เราไปไสล่ะ
อุ้ยปานนี้ขึ้นรถแล้ว
ไปรถแล้ว แม่โหลดคลิป
ข้อยบอกแล้วว่าขาโค้งๆนี่ต้นไปต้นมาเห็นบ่
เนี่ย พี่น้องครับ
ปวดขาเห็นบ่เป็นจั่งใดปวดขา
ขึ้นรถแล้ว เอาแล้วมาแล้วมาแล้วครับพี่น้องครับพอกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับ สวัสดีครับอยู่ดีมีห้างร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์สุขุสุขคนครับ สวัสดีครับโอ้